บ่ได้ง่ายได้สิได้กินข้าวนำกันนี่
โอ้แม่นแล้ว
เออพี่น้องเอ้ยป้าพุ่นน่ะโอ้คือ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 เห็นถ่ายรูปในถ่ายรูปในถ่ายรูปดูอ่าน้องล่ะ บ่มีอีกรอวะ
รอ
โอ้รอแฮงวะ น้องน้ำเด้รออยู่บ่ คือกันเด้อ
เอาเป็นผัวได้ป่ะ
ว้าว
พ่อมาจบรถนี่เอาเอาเอาบอกผมจบเลย
โอ้เฮง บ่เฮงแค่นี้พี่น้องเอ้ยฮะ
ป้อนป้อนป้อน ป้อนไหม
ให้ป้อนข่อยนี้
อ่ะ
มือล่างอยู่บ่มือจ้ะโอ้ใช่บ่ใช่เออ
กูล่างกี่นี่
ล่างบ่ร้อนครับจัก
เฮ้ยเสบท้องเลยเฮ้ยเฮ้ยบ่บ่บ่เฮ้ย
อืมหน่อยเดียวน่ะอืมอ่อนอยู่
อื ม
โอ้แซ่บ
อื ม มีหมดโต๊ะใช่เหรอ <laughs>
โมโมโม
ฮะ ระเบ้าก็มีโบราณในช่วงนี้ อ่าวิวก็
บ่เอาเงินดอกให้ละบ่าวกินซื่อ
วิวก็ตกแฮง บ่อันนี้ระเบ้าบ่ได้แม่นเอาให้ค่าหน่อไม้ระเบ้าเอาให้น้ำใจซื่อเด้อ เออเออน้ำใจเอ้าหับมาไว้ หับรถหับรถเออบ่แม่นบ่แม่นระเบ้าซื้อหน่อไม้ได้ระเบ้าเอาให้ซื้อ อ่าไปซื้อขนมขนมแนวเจ้าอยากหั่นแหละเอา มันบ่หลวงบ่หลายหรอกแต่ว่า เอ่อ ไปกันเด้อ
โดยโดย
ทึก
ไปไป
เออโอ้ยกินฮอดเด้อ มาพี่น้องเอ้ยป๊อหลังจากที่ เอ่อ เฮาน่ะมาแต่เบิ่งทีเบิ่งทาง น้องน้ำ มีหยังกันน่ะป๊อสบายดีเด้อน้องเด้อ อีหยังอันนี้
สบายดีพี่น้อง
ต้มไก่ฉีก
ต้มไก่ฉีก
โอ้ย
ฉีกต้มไก่ ตักนี้
อืมคักนี่ดีล้อนี่นะโอ้นั่นก็กำมาเต็มกำนึงหน่อไม้ โอ
ๆเดี๋ยวมีมัน้
อีล่าโอ้เอาข้าวมาสู่กินอีกโอ้ ขึ้นมาพี่ขึ้นมา ขึ้นมาเฮิงน้ำกันเลยมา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  ยับมาจานเลย เออยับขึ้นมาหลาเอ้ยมามามาขึ้นมาพี่ลูกโอ้ย
ต้มไก่กูออกพี่น้องเลย
อื
เนื้อมากรอ
ม ดีลายดีลายดีลายพี่น้องเอ้ยโอ้น้ำล้างมือพร้อม โอ
คือแต่เอาเทียร้ยังก็เยอะช่วยเลยมาก็อันเลยว้าว
อืม ยับเข้ามาลูกยับเข้ามาโอ้โธ่
ไม่รอ
ยามันออกมาพี่นะมากินข้าวพี่นะอย่าเผานะ เนี่ยน้องปัญหาข้าวมาสู่กินนี่มาแม่เมฆเอ้ยนั่งลงมาผู้สาวหาข้าวมาสู่กินละฮัน
อย่าเปลี่ยน
อ่า
มามามา
อ่าอ่าอ่า
จ้าบ้าง
เนี่ยชวนลงไปเก็บกาแฟน้ำเนี่ยฮัน
เออ
อ่า
เอามากินน้ำมันก่อนนะครับ
ผู้ใดชาวล่าผู้ใดชาวน้ำก็ว่ากันไป
ไปมัดช่อง
ไปวัดชองปอดเจ้า สิ
เอาแล้วน้องเมฆเนาะ
สิบ่เลี้ยวไว้เป็นหยังบ่
บ่ได้เอาไว้เนาะโอ้
เออ โดยโดยโดยอ่ะป้าอ่ะกิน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  สบายดีเด้ออาจารย์ อืม
อ่าสบายดี
อันนี้ก็กินอย่างเดียว
พักอะไร
คัก อันนี้นี่บ่หน่อไม้อันละบ่าวให้ต้มเมื่อวานนี่นะ โอ้น้องไม้น้องทาย ก็มกขอบใจหลายๆเด้อน้องเพิ่นต้มหน่อไม้มาสู่กิน พี่น้องเอ้ยอ่ากินมากินน้ำกันลูกมากินน้ำกัน
อ๋อบอบานกาจาบะ
เออกินน้ำกันกินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มต้นอันน่ะพ่อโต กินข้าวน้ำกันเด้อ มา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 
เอายับมายับมา
แล้วว่ากินฮอดมาเตียงมาหาเรามื้อนั้นนั่งถ่าเดือนหนึงนั่นละวะ เอาเราบอกในคลิปก็ได้ นั่งรอลูกนี่เดือนหนึงนะบ่มาเรา
โอ้ยังจำได้
โอ้จำชื่อเลยว่าเสียงเอ้ย เออเขาได้เพื่อนใหม่แล้วยังให้ลูกนี่มาเหยียบเพื่อนนี่เราอ่ะ
อืมเนาะคักอยู่ใส่แบบนี้
อืม แต่ว่า ลูกมีมังนอนมานอนโดดนี่แหละวะโอ้
เพื่อนเฮาก็ซำเพื่อนเจ้าเราอะเราอะ
ใจแล้วครับ อืมไม่ใช่เป็นเดียวกัน
คักอยู่เราอะ
อืมอืม
โอ้หาย ไม่ต้มจำเจ้า
มันคักเบิดอะไรเจ้า <laughs> อีหยังก็คัก
โอ้เว้าอย่างหนึ่งไปอย่างหนึ่งติ
ไป อย่างหนึ่ง เออกินกินหลายกินกิน บ่ได้ง่ายได้สิได้กินข้าวนำกันนี่
โอ้แม่นแล้ว
เออพี่น้องเอ้ยป้าพุ่นน่ะโอ้คือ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 เห็นถ่ายรูปในถ่ายรูปในถ่ายรูปดู
เออ
แน่
ยับอีกยับอีกยับอีก
อืม
คืออยู่ไร
แต่อ้ำ
อืม
มาพิเศษตะแต่
อ่ะป้อนป้อน
หนึ่งสองอ่าพี่น้องเอ้ย อ่าน้องละ บ่มีอีกรอวะ
รอ
โอ้รอแห้งวะ น้องน้ำเด้รออยู่วะ คือกันเด้อ
เอาเป็นผัวได้ป่ะ
ว้าว
ว่ามาจบรถนี่
โอ้เฮง
เอาเอาบอกผมจบเลย
บ่เฮงแค่นี่ โอ้เอาเป็นผัวได้บ่วะฉันเออมันต้องเหมือนนั่นแน่เนาะ
เออ
มันจบแล้วนะ
อืม อืมอืม
จะอันละ
อื
เจ้าอยู่ให้ห้อง
ม อืมคืออยู่ได้ อันน้องน้องน้องหลานอันนั้นอายุจักปีนะ
เศร้า
สาว อ๋อน้องเมฆชาวหกรับได้บ่
รับได้
โอ้ อ่าอายุ
บ่ได้ผิดเลยนั่นล่ะเนาะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขบ่
แม่น
โอ้คัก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 
เขาให้ไล่คนนี้ก็รับได้
บ่ หลายกว่านี้ก็บ่มีแล้วอ่ามีแต่คนมีลูกมีเมียเบิดแล้ว อืมมีแต่น้องเมฆนี่แหละเห็นคือๆนี่ อ่า
อยากช่วยให้โมจ้ะ
เลย อ่าแล้วก็ภายในมานำนี่บ่มีแล้วเนาะที่เหลือก็มีแต่คนอันนี้เบิดแหละ พี่น้องเอ้ย
ลูกสองลูกสามไปเลย
อืม ไอ้ก็ลูกสองแล้วนี่ก็ลูกหนึ่งนั่นก็ลูกสอง นี่ลูกสามอ่ะนี่
สอง
หามาเพิ่มบ่
เพิ่มอีกกันจะได้ชามครับ
โอ้ยเนาะ
หาผลิต
เหลือนี่ ผู้บ่าวผู้เดียวนี้
อืม
อ่า
เรือผู้บ่าวลูกติดมัด
อืม
อืมผู้บ่าวลูกติดอืม
ใจโสดใจสกันนะน้องมาก
อ่า
เฮ้ยอย่างนะมากินลองดู
ฮะเออกิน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 
อืมนะเอา
อ๋อ
ตัวยามาเข้าเออ
มึงแน่นี่เอา
เออ
ด้วยกัน
มาป้อนป้อนป้อน
พี่น้องเลยฮะ
ป้อนไหม
ให้ป้อนข่อยนี้
อ่ะ
มือล่างอยู่บ่มือจ้ะโอ้ใช่บ่ใช่เออ
อู้ล่างกี่นี่
เอาล่างอยู่ ล่างบร้อนครับจ๊ะ
เฮ้ยเสบท้องเลยเฮ้ยเฮ้ยบ่บ่บ่ เฮ้ย
อืมหน่อยเดียวนะ
ให้เป็นกระเพาะอยู่
โอ้ย
ไหนเอาจะเอา
มันทิ้งอ่อนอยู่บ่นะ
อื
อืมอ่อนอยู่
ม
โอ้แซ่บ
อื ม มีหมดโต๊ะใช่เหรอ
<laughs>
จับจับ
อืม ใส่พับใส่พับ
น้ำใจคืองามแท้เนาะน้องละน้อง
อืม
น้ำนี่หาแนวมาสู่กินน้องไม้น้องท้ายนี่ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำใจสุดยอดแล้วน้องลา
อืม
พี่น้องเอ๋มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เขาแซ่บๆพี่น้อง
อืม
กลางยายคน ทั้งดีเนี่ยกระตอบระบบหัว
ไม่ต้มไม่ได้
มาตรฐานนี้อืมครับได้
อืม
จักลงคนนะเยอะนะ
นี่ช่วงชีบ่หยุดล็อกมื้อนี้เนาะเบิ่งแล้ว
อืม
ผมหยุดง่ายนะทำแบบนี้นะเพราะว่า
ด้วยจับเรา
อืม
เบิดเมื่อ
มันแจ้งเตือนมาจากเมื่อจ้ะ
กินเนาะแฟนมั้ง พกมากเลย
ข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมตอด อันนี้ไก่ ไก่น้องน้องไม้บ่ หรือน้องแม่นบ่ อื
ตายเจ้าบอก
ม
พอเราจับให้เนาะ
มา
โดย
อืมอืมอืม อืมต้มไก่
เนาะ
ก่อนคือ
ครับครับ
เราต้มบ่ไปเด้อ
กิน
อืม
ว่า
เอา
ปิดไปก่อนมาเชียวอืม
เนาะเนาะ
ต้มไก่ใส่
อันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อเนาะ
มามามา
มาพี่น้อง
อื ม
จำเจียว
เดี๋ยวผมกล้องนะ
มา
ถ่ายรูปสามัคคีกันบาทหนึ่ง
อ่า
หนึ่งสองสาม โอเค อืม คือจะเป็นมือวิเศษเด้อมันนี่เนาะ
อืมป้อนเลยกว่า
อืมป้องดูป้องดู
เว้าเด้อใด
อืม
เว้าบ่ออกยังอยากกินข้าว
<laughs>
เนี่ย
เอาจังให้
ยังห่วงกินอยู่
เออ
เออ อ
มาว่าอย่างนะ
ื
วินาทีนี้
ม
กินก่อน
กินก่อน
อืม
เราบ่อายเนาะ
อืม อืมเอากินกันกินกันจังว่ากันเห็นน่ะ อืมเนาะ
คันอายนี่จังหน่อยมัดกับกินไก่
<laughs> แสดงว่าน้องมันก็เห็นเลยนะ อ่าลีลาหน่อยหนึ่งเนี่ยมันของกินเบิดเลย
บ่เหลือ
อืมเพราะฉะนั้นต้องกินก่อนยังว่า
มีแต่ มีแต่บิดไปบิดมาอยู่มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเบิด
อืม
อืม
อืมดีแล้วน้องหลานน้อยบ่อาย
อืม เออคิดถึงแล้วน้องเลยแบบนี้แหละ
ถูกต้อง
กินอิ่มกันยังว่ากันแนวอื่น อืม
ท้องก็น่ายเนาะ
อ่าแซ่บบ่ล่ะ
โดย
อืมบ่ไปตากพลก็จะเด้อบ่เตียงบ่เตียงบอกน้องเพิ่นเมื่อวานนี่ว่าไปหาหน่อไม้มาเด้อ อ่าเราเว้าสิซื้อนะ
อืม
ว่าถุงเท่าใด เอาขายถุงสิบพันแล้วว่ะสกัดถุงสิบพันยังบ่มีคนซื้อแล้วว่ะ ค่อยไปหามาโลดอ้ายสิซื้อป่ะ มันบ่คิดว่าสิตากพลไปโอ้อันตรายบ่สบายแบบนั้น
ใช่เนี่ย ก็ก็ก็นอกไปดอก
มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกันเด้อกินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย
อายุให้ไอ้กันนอแล้วเจอกันนอ
ป้าเด้อท่ามกลางบรรยากาศฝนตก
ใจบ่
สวดสาดสวดสาดพวก
อ่านเอาในยศาเลย เข้าไป
พี่น้องเอ้ยป้าเด้อ
แต่ เรียกแล้วเจอเอานอ
อืม ของข้าวและของหวานบัดนี้
กล้วยว่ะ
ขอกล้วยอีก
อืม
กล้วยกล้วยของกล้วยกล้วย
ได้ทุกอย่างเนาะบ่บุญเนาะอืมอาจารย์
เพราะอาจารย์มันพากินนะ
อันนี้อันนี้มากล้วยเบาวังเวียงเด้อ
อืม
ข้ามมาจะซีผู้ได้พังผู้พัง
ขี่เรือไปว่าวัน
ขี่เหือลอยล่องลองเหือเห็ด
น้ำไหลเนาะ
น้ำลายเราเชียวครับโอ้ย
โอ้น้ำ
ยามนี้น้ำขึ้นแล้วเนาะ
เกือบลืมหายใจ
น้ำขึ้นไม่ตรงเนาะ
อืม
ถ้าเจ้าไปเมื่อนี้แห้งบ่ได้เว้าเขา
แม่น
จังหวะบ่ไปแล้วบัดนี้
อันนี้ขนาดห้วยใกล้ๆนี่
อืม
นี่ห้วยห้วยหน้าน้องหลานน้อย
ยังเงื้อขึ้นบักละลาย
ยอมแล้ว
แห้งบ่ได้เว้าน้ำเนาะ
อืม
เพียงคอพอละเนาะ
เอา อ่าสิลงใต้ได้บาดนี่มีไผสิลงน้ำบ่
โน่อาจจะไปอยู่แต่ว่านี่แหละแล้วรถแล้วรางพุ่นแหละ
อืมเอารถมาชอบ
แม่น
โอ้ยเนาะ
ซ่อมก่อนคำบ่ซ่อมว่าสิไปนำอยู่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย อืมอืม
ไปสิเดินทางเมืองมืดนี้นี่ไง
เว้า เว้ากัน อ่ากับบ่บุญบ่เสียงว่าสิไปน้ำตะกี้ มันก็เลยเกิดเหตุก่อนเนาะ
อืม
ก็เลยโจ๊ะโจ๊ะ
ตั้งใจว่าว่าสิไปอยู่ มันไปโคลงโคงเคงแบบนี้มันไปไกลบ่อยากไปหั้นนะ
อืม
บ่สบายใจเนาะ
อ่า
ก็บ่คักปานใด
เออกินแล้ว
อืม
เอา
ฮะเมื่อแปลงรถแปลงร่างกันบ่ได้เตรียมพร้อม ถ้าไปเหนือพุ่นละ
ไสยะเด้เนาะ
เออ
ไสยะไปบ่
ไปบ่จาน ใช่ไง <laughs> ยิ้มอย่างเดียวฮู้แล้วยิ้มซื่อน่ะ เออ
เบิ่งฟังเบิ่ง
เฮ้ยบ่ต้องฟังก็ได้คำตอบมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อืม
จะไปอยู่บ่เคยไปเพื่อ
มัด
ไปว่าล่ะ
มัดอันตราตั้งแต่
โอ้สองชาวนี่ก็บ้ายิ้มเปิ้ยิ้มเปย
มันอันตรา
อ่า แซ่บแล้วกินข้าวมื้อนี้เนาะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยตั้งจมัดโมอันตุนอันตราคำ
โอ้
ตรัง
ตรังคือหยังไงตรัง
โอ้
บ่ฮู้อ
อืมืบ่ฮู้ก็เว้าได้บัด
ม
อืม
บ่ให้เข้าใจนำแหน่บ่เนาะ
บ่ฮู้ก็เว้าได้
อืม
อืม
เอาตีนมันนี่ คนละอัน
โอ้ใส่ เล็บก็บ่ตัด
เล็บก็บ่ได้ตัดเนาะ
โอ้มันโชะนั่น
ตัดเล็บให้ใครดอก
เออ คักได้จานนะ
อืมบ่ฮักข้อย
อืม
เอาไว้ขูดหน้าด้วยนะนี่
เออ พี่น้องเอ้ย
อืม
เจ้าสิเมื่อยังเจ้าน่ะ
คือที่งานวัด
เอ้า งานวัดใช่เหรอ
วัดมหาโชคนะครับอืม
อืม
ช่างปูนแห่ช่าง เบียกแม่ครับเบียกครับครอบครัวนะ
อ๋อ
คือครอบครัวหนึ่ง
สองร้อยสิบมา
ยังคึกคักอยู่อยู่นี่
อืมอืมอืมเออมาเคลียร์เวียกงานก่อน
เคเวียกงานครอบครัวนำกับเวียกงานตรงนี้แหละ
ไปบ่ใช่ยะน่ะไปบ่หรือได้ไร
là khẩu là khẩu nhẹ đâu
ทีเนี้ยไปอยู่
giờ tôi
ไปอยู่
ไป
cái nhẹ đâu
อ๋อบ่เสียงก็ไปนำได้พี่น้องเอ้ย
nhẹ đồng chạy nó เอาเปิดเปิด
ทางโทรถามทางพ่อนะเราอยู่เราอยู่ชัยยะ
เปิดเปิด มางาเออ
มันก็เกินคาดได้ฉันรอบ
เราว่า
นี่
แค่ตัวนั่น
มาโลด
ค่อยว่า
น้องไปอะ
มาโลด
ค่อยคิดว่า
ยังเรียน
พ่อเราอะ
สิได้ไปด้ำสามสี่คนนี่ได้นี่
ตอนเนี้ยมันจะทำขึ้นมา
เออไป
อ๋อมันก็คักแล้วนี่มันก็ม่วนแล้วใช่
เพราะว่าคันไปน่ะลงไปเส้นหิมโขงเลยเราอ่ะมันสบายเราอ่ะ
อืม
เราไปหิมโขงขึ้นไปเลยเราอ่ะ
โอ
รอ้หิมโขงนะยังไปยังสารคามสารแคมจักอย่างนี่แหละ
เออ แม่นสารคามน่ะขึ้นไปทั้ง ยังขึ้นมาครับสงครามกับฝั่งไทยแถวทั้งเชียงรายอย่างไปพุ่นละ ไปเย็ดพอหิมโขงเลยเราแบบมันสบายเราแบบ
รอหิมโขงบ่ได้ข้ามไทยบ่
รอบัตรครับ
อืม
ชอบ
อ่าย่างยังรอหิมโขงก็ชัดเขาแกล้งกระเบานี่แล้ว
อ๋อขึ้นไปพี่เลยเนาะ
เออบ้าน เขาทางเวบ้านน้องชายใหม่เข้าไป ธาตุน่ะธาตุพนมอะไรยาวเลย
ไปอยู่
มันมันสิโออยู่บ่บัดทางอันนี้เลยท่าแขกไปแห่งคัก
นี่
สัตว์ตัว
อ่าเนาะเป็น
ทางฮะโอ้โธ
ค่อยว่ากันไม่ได้ใช่ไหม
ทางดีแท้
ทางดีเนาะ
แม่
เออ
ทางเจ้าเห็นไหมเนาะ
จังหอดไวแท้
ทางเฮ็ดใหม่ ครับบ่คัก
อื
ไปลงหิมโขงมันทางเส้นเก่ากุกกักกุกกัก
ม
แม่จ้าบัตร
เป็นคุมเป็นบ่อด้วยก้อย
ทำมานั่นนั่นนั่น
เอาเอาจังค่อยว่ากันซะเนาะ
อืม อ่าโธ่
ว่ากัน
<coughs> ไปอยู่เนาะบ่เสียงกับบ่
ไปไปอยู่
โธ่
เป็นเปิดหูเปิดตาพี่น้องเบิ่งนำกันนะ
อืม อืม ไปบ่ล่ะ ไปดินเหนือ
ไป
อืมไปไปใช้ก็ไปเบิดอันนี้เนาะ
ติเออ
อืมเออ
ไปอย่างเดียว
คนเนาะ
จำเนี่ยพยายาม
แห้ง
แสดงว่าน้องมันกินข้าวแซ่บดีมันนี่เบิ่งว่าจะเบิดเบิดติ๊บนึง
เขา อ่า
โอ้กินลายดีน้องหล่านี่เออ
ติ๊บน้อยจนเบิดเนาะ
พอเรากินสองคำนึง
เออ
จนโกนลูก
ว้าวบางเราแกะน้ำไม้ให้เจ้ากิน <laughs> จน อิ่มน้ำลัง ผลกันแบบนี้แหละพี่น้องไอ้เมื่อคืนนี่ก็เบิดคืนเบิด
ตกดีดีมื้อนี้
มือ
มันตก
ได้
เลยเลย
ลิ้นนะ
บ่
มันตกลิ้นนี่น่ะ
อ่า อีดีรอโอ้ยเนาะ
คือทางใน
มีแต่มือหานอนเด้อนี่เด้อ
ตกกระทุกไม้มันถึงกับเตียงในบัตรนะ
อืม
บรรยากาศดีๆแบบนี้เด้อ
แบบเจอปัญหาด้วย
บ่มีไผลงก็ลงน้ำอันนี้แหละถ้าเฮาลงกับลงเมฆนี่แหละสองคนต้อยต่อยพุ่นแหล้ว เสียใต้
เออมันฟ้าฝนตกแห้งครับเนาะคอยแล้ว
อ่า
อืม
แล้วนี่เอา
ไปทางมันสั่นครับ
มันมืดแล้ว
น้องน้ำก็น้องตาน้อยแล้วไปเสียเสียหญ้ากาแฟช่วยผู้บ่าว
จะสามชั่วโมงมาว่ะ
<laughs> หญ้าลายเลยดีว่าฝนตกเลย
โอ้ยช่วงนี้อันนั้นออกแล้วบ่
อู้ฮะ
ธาตุ
หัวท่าน
มาเลยผลมาแล้วมาแล้วไร
มาแล้วบ่
หลายแล้ว
ลายพ่อมไตสิเซลอยู่
บอกแล้วครับมันหนาวแตกแล้วสัก
<laughs> นายเหี่ยวด้วย
เออมันมาเลยดิ
มาแล้ว
ไวแล้วเหรอ
แต่มันซุ่มนี่มันมาเลย
ช่วงนี้
ย่าน
มันมันมันมักอากาศชื้นในพวกภาคเนาะ
นี่ น้องเห็นอยู่บ่คลิป คลิปเป็นตัวบ่บ่บุญกับยายเต้นดองดองดองหนีทางเห็นอยู่บ่
บ่เห็น
บ่เห็นบ่เออ น้องเบิ่งเลยบ่เป็นแบบนี้เลยแต่ละคนน่ะ อ่าแต๋วแตกหมดเลย
อืม
ขนาดทุกนอกไปเก็บผักอยู่บ้านยังก่อนนั่นนะ
อยู่สะปองอยู่สะปอง
บ้านชอกบ้านภาคลายนี่ไปเก็บ
อยู่สะปอง
อ๋อมีบ่ทางนี้ก็มีบ่
ผักกูดพ่อแม่ มีอยู่พุทธนะเขามี
อืม
ถ้าทางนั้นบ้าน
ควายเด้
เออ
ทางบ้านนฮอนั่นเด้เก็บ
อืม
บ้านฮอบ้านสะเดอะ
ผักกูดเด้เก็บผักกูดไปขายอยู่เวียดเด้
หลาย
อ่า
เก็บเทื่อหนึงกระเป๋าหนึงผักลายอะไร
แบบนี้ค่ะ
อดย่านก็อดคือกัน
เออ
มันมีคือกันเนาะ
อดให้ได้กระเป๋าหนึ่งอันนั้นนั่นเด้
อ่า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 
อยู่บ้านค่อยบ่มี
อืม แต่แถวนี้เนี่ยบ่มีเนาะ
เขามีควายเด้
เออ
ต้นอ่ะ
มันมานำควายบ่
มีควายมันมีลายด้วย
งัวเลยเนาะมักมาเนาะแม่นบ่
งัวควาย
เห็นบ่
บ่ง่วงมันก็มาได้อยู่
บ้านน้องเมฆคือบ่เห็นสิมีช่างเนาะ
ตั้งหลาย
งัวควายก็ยังบ่มีมันก็ยังหลาย
มันสืบน้ำปลานี่
มันเป็นมันเป็นน้ำปลาดิบปลาซุ่น
ตอนนั้นก็เป็นอยู่อยู่บ้านค่อยเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
เออจักสิให้มีจังไดเบิ่งนี่แท็กแท็กเตอร์เขาดุดหมดเลย
มันแปลนมัน
เออ
ที่แต่ก่อนก็คิดว่าน่าจะมีหลายคือกัน
เออโอ้พี่น้องไอ้คนนี่กระโดดกระเดี่ยเลย
เออเนาะ คุณบอก
แต่ว่าอันนี้ก็เนาะอันอันเพิ่นมุงนี่ก็ได้มาตรฐานอยู่ได้บ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย
คักอยู่ บ่หัวเลยเนาะ
เออ
คักคักคักเลย
เป็นเรื่องได้เรื่องได้เรื่อง
ไกลกัน
ไปเลยดอกไหนดอกไหน
อืม
เอา
จะพาไปเลยฝนตกก่อนมันฝนเช้าก่อนอันนี้ก่อนตากคนนะพี่น้องเนาะ นั่งดินน้ำกันก่อนจักน้อย อ่าผู้บ่าวสิจากลาแล้วก็ล่ำลานั่นแหล้วโชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อแบบว่า <laughs> ตี
โอ้ย
แล้ว
ตีละฝาก
ยุ่ง
เอายุ่งมาเป็นบ่เออ เออเออเออ
มาไป
น้องล่าสาวปีติ น้องน้ำจักปีนะ
มาสอง
แค่สองปีเออไล่เลี่ยกันพี่น้องเนาะ อ่ากำลังเป็นสาวจำนี่ อ่า
เช้าไม่อยากเช้าแบบ
เท่าแล้ว กำลังเป็นสาวได้น้องเอ้ยใช่ไหมนะ
เขาเอาผัวตั้งแต่อายุ สิบห้าปี
โอ้ยนั่นมันน้อยโพดเด็กน้อยนะ
คือบ่เอาซะ
บ่
เออ
อยากเอา
อ่า
บ่มีใครเอา
ไม่พเอา เอาไปใจตนเนาะโอ้กระบาบเด้พี่น้อง <laughs> กระรองเพลงไปจาก
บ่แพง
อืมเท่าไรฮะว่าเบิ่งดูสมมุติว่า
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
สมมุติอ่ะสมมุติซื่อสมมุติว่าน้องเมฆอยากมาขอน้องนี่เท่าไร
บ่ฮู้แล้ว
เอากระกะบ่ฮู้ก็ลองเว้าเบิ่งคร่าวๆในบ้านเขา
เอาคอกันเท่าใด
เท่าไรใช่เออ
อ่า
อ้าวหมอน้ำต่อ
ในบ้านนี่เท่าใดติ
ฮะ
สิบล้านบ่
ในบ้านนี่เขาแต่งกันเท่าไรหมู่คู่น้องอันนี้
ไปสาม
โอ้ย
เอาไป
จักละบู
เรือ
อืม
ประมาณสามสี่สิบละ
สามสี่สิบ
โดย
มีอย่างนี้
มีไก่มีงัว
มีแต่งัวบ่ ควายบ่มีเนาะ
บางคนควายบางคนบางคนงัว
เออมีคำบ่
บ่มีค่ะบางคนมีบางคนบ่มี
เออดีเลยเนาะเออฮีทางนี้ก็บ่ปานใดเนาะ อ่า เงินสามสิบล้านสมมุติเนาะ
โดย
อ่างัวกับงัวก็ตัวเดียวบ่
ตัวเดียวบางคนซอง
อ่าบ่บ่สมมุติว่าน้องเนี่ยตัวเดียวบ่
เอาซองละ <laughs> ตัวเดียวมันกินบ่อิ่ม
โอ้โห โอ้โห กินหลายแท้
เอาพี่น้องเพิ่นมาเนี่ย
เออ เอาตัวใหญ่เลยเฮ้ย
โดยเอาตัวใหญ่แล้ว
เออ
พี่น้องมาหลายเนาะ
ต้องเพิ่นเฮ็ดให้กินให้อิ่มได้อยู่พี่น่ะ
อืม เออจะกินอีกก็กินข้าวหลายๆเอา
เออ
เฮาบ่กินก็ได้ค่ะ
ผู้ โอ้งัวสอง
โดย
คำนี่บ่มีเนาะ
บ่มีแต่ก็ยังมีแล้ว <laughs>
บัว ว่าจะเตือกว่านี่ผู้ฟังมันก็คือฟังยากเลยเนาะ ว่า
เฮาก็เฮาอยากมีแล้วค่ะ
อืม แล้วใช่มันนี่เป็นเพราะแล้วจ้ะ มันบอกเพลงหุ่นเนาะ
บ่แพงแล้วคนอื่นเลยสามสี่บาทคุณ
สามสี่บาท คำนะ
คนลาวเด้
อืม
คนลาวก็บ่หลายดอกบางคนก็
อ้าว บ่ได้ สามสี่บาทได้อ้ายนี่สองชลึงหนึ่ง <laughs> อ้ายแต่งเมียสองชลึง
บ่เอาก็ได้
เออ
คำ
แหมลดลงแล้วลดลงแล้วเออลดแล้วลดแล้ว
น้องเมฆ
ไปเพื่อนลำบ่ลำไป
คือคือได้น้องเมฆเนาะ
เออ
ก็ทางเยอะเลยมาเดินได้เนี่ย
กดให้เลยนะน่ะ กดให้เลยนะ
เป็นเราคือประเทศไทยเออ
อ่า อยู่ผู้ชนเผ่ากระตูผู้
นี่ให้
อ่า
ไอ้ไหนคะ
เล่นเรียนเลยเนี่ย
อ่า
ไปอ่า
ห่วยเลยเนาะ
เจ๊มันเดินออก
พี่น้องเอ้ย
ออกไกล
เศร้าแล้วบ่
ไปดอได้รถ
อ่าพี่น้องเอ้ยไปสาทั้ง อ่าดะบ่าวก็สิขอตัว ล่ำลาก่อนนะบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผมขอบใจเด้อ ที่หาข้าวหาน้ำมาสู่จะให้กินเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อัธยาศัยดีโอ้มารยาทดี
โอ้มามายามใดก็กินข้าวอยู่เนี่ยฟังนี่แหละจำค่อย
มายามใดก็ คือนอกจากเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปกับน้องเพิ่นก็หานั่นหานี่มักไม้มักตอกมาสู่กินได้พี่น้องก็ถือว่า น้องเพิ่นนี่ก็โอ้ย อ่ามารยาทดีครับ น้องไม้กับน้องทายเพิ่นก็ไปหา หน่อไม้มาต้มสู่กินเห็นว่านี่ว่าเตียงอยากเมื่อวานนี่แหละพี่น้องโอ้ก็ดีดีหลายอัธยาศัยดี อ่าเนาะ เดี๋ยวเบิ่งระเบ้าสิเอาเงินให้
แล้ว เรื่องระดับคือจำหล่อจับดำหรอ
พระเรนะ ซื้อบัตรเติมเงินก่อน
ดวงกันนั่น
พี่น้องเอ้ย เนาะ
ฝนตกฝนตกโซยโซอีสโลสโลสโล
โอ้ย
โมโกโมโกโม
ฮะ ระเบ้าก็มีบ่หลายในช่วงนี้ อ่าวิวก็
บ่เอาเงินดอกให้ละเบากินซื่อ
วิวก็ตกแฮง บ่อันนี้ระเบ้าบ่ได้แม่นเอาให้ค่าหน่อไม้ระเบ้าเอาให้น้ำใจซื่อเด้อ เออเออน้ำใจเอ้ารับมาไว้
ๆ
รับรถรับรถเออบ่แม่นบ่แม่นระเบ้าซื้อหน่อไม้ได้ระเบ้าเอาให้ซื้อ
ใจเด้อ
อ่าไปซื้อข้าวต้มขนมแนวเจ้าอยากหั่นแหละเอา มันบ่หลวงบ่หลายหรอกแต่ว่า เอ่อ เอ่อเจ้ามีน้ำใจเด้ มีน้ำใจหามาสู่ระเบ้ากินเออระเบ้าก็ อ่าเอาให้เจ้าพอได้ซื้อ อ่าข้าวต้มขนมกินบ่ได้ซื้อหยังมาฝากเด้ปกติก็ อืมซื้อแนวมาฝาก อืม
เราจะเสกลอกมาได้จะเจะอยู่
อืม พี่น้องเอ้ย
ยาอีกา
เว้าหยังเด้บาดนี้เว้าให้เข้าใจนำดีกว่า
ว่าว่าเผ็ดอะไร
เผ็ดแล้วมักพริกเลยเนาะ
จำแจวหลาย บ่บุญว่าว่าตำเผ็ดโพด
อืม เอ่อ ถ้าว่าอ่าสูตรสูตรบ่อยากให้มันเผ็ดน่ะ คือระเบ้าตำน่ะใส่มักพริกหลาย อืมแล้วก็เอามักนาวใส่หลายๆมักนาวแล้วก็น้ำปลาแล้วก็มันมันตัดตัดความเผ็ดลงนะ
อ๋อ
อืมอืมเด้อมักนาวน้ำปลาแล้วก็ใส่ผักบัวผักหอมหลายเออมันสิตัดลง อืมแต่ว่าใส่น้อยๆนี่โอ้แน่นอนแหละเผ็ด
อืม
<coughs> ไปซัน อ่าระเบ้า ลงใต้ก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เดินทาง
อ่าเบิ่งปลาเลย
อ
ปลอดภัยเด้อื
มั้ย
มอืม
ทั้งบ่เตียงและเบาเมฆ
โดยโดย บัดมามากาแฟสุก ไปบ่เก็บกาแฟ
ไป
เออเอาดีกว่าอยู่ซื่อได้
แม่
เนาะอยู่อยู่พุ่นมันหลายไปเก็บกาแฟเขาเขาจ้างแล้ว เออกาแฟเติบอยู่ ถ้าบ่มีแนวเฮ็ดน่ะนะ
โดย
อืมไปแล้วลงไปอยู่เก็บแล้วพุ่นแล้วก็ไปนอนเฮือนไอ้เมฆหันเฮือนก็สิแล้วเด้อ
อ่า
โดย
อ่าอย่า อย่าไปคิดไปไกลได้
บ่ยังบ่ได้คิด
เออ เออ เออถ้าว่าบ่ฮักบ่มักกันก็ฮักแพงกันเป็นอ้ายเป็นน้องก็ได้เนาะเออ
ยังบ่ทันคิด
อืมคือแท้อ้ายนี่แหละนี่
โดย
เออฮักแพงกันเป็นอ้ายเป็นน้องก็ได้มันยืนยาวกว่า
โดย
อืม เพราะว่าเรื่องความฮักความมักมันบังคับกันบ่ได้เลยพี่น้องเนาะแล้วแต่
โยปาโย
อ่า อ่าคือน้องเมฆนี่ก็เอออ่าเป็นผู้บ่าวท่านนี่ก็เป็นผู้สาวเฮาก็เว้าหยอกกันพี่น้องแต่ว่าสิฮักสิมักไผแล้วแต่ดอกอันนั้นน่ะเว้าหยอกกันซื่อๆเออสิฮักกันอีหลีก็แล้วแต่ <laughs> บ่ฮับฮู้นำตัวนี้ เออเนาะ ไปซั่นแท้เดินทางกันเด้อ สบายดีเด้อน้องเด้อขอบมกขอบใจหลายๆเออสิหาแนวกินมาสู่กิน ไปกันเด้อ
โดยโดย
ทึก
เอ้โชคดีโชคดี
ไปไป
เออโอ้ยกินฮอดเด้อ <laughs> เอออย่าให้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 โอ้ยเดี๋ยวก็เจอกันเดี๋ยวก็เจอกัน
บ่เครียดมื้อใดอันจึงสิมา
<laughs> โอ้ย
เครียดบ่มีเงินซ่อมรถนี่แหละ
เออเขียนมีเงินกันชนใช่ไหมถึงบ่ได้พี่บ่
อ่า
เมื่อยดิ
แล้วทั่วพุ่นแหละเนาะ
อืม
ยังบ่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเจอกันจันพี่น้องเลยไปเด้ออาจารย์เด้อ
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัยอยู่ดีไม่แห้งคือกัน
อยู่ดีมีแฮง
พ้อกันพุ่นแหละ
อืม
เดี๋ยวพอกันใหม่
ลงไปประมาณจักมื้อ
ค่อยไป ประมาณ
น่าจะประมาณอาทิตย์นี่แหละมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
ที่
โอ้สิบสองที่มัน
สิบสองบ่
สองประมาณ เช้า
เช้า
อืมประมาณสิบสิบเก้าเช้านี่แหละขึ้นมาตั้งเทื่อบ่นี่ข้อยอาจจะกลับขึ้นมาทางนี้แล้วลงพี่เลยก็ได้
บางเทื่อมันใกล้กว่าเนาะ
มัน มันใกล้กว่าเด้ลงพี่เลย
ถ้ามันใกล้มาทางนี้ก็ดีคือกันต่อมาแล้วก็มา
แม่น
อ่า
พอจากบ้านเข้าไปยาวด้วยไกลได้สามร้อยปลายวะ
แม่น
แม่น
ปอโต้นักเติบอยู่ อ่าแต่ว่าบ่นี่พังเบิ้งพังเบิ้งพี่น้องเนาะ อ่า
ทางนี้ใกล้กว่าเราก็มาทางนี้
เด้อเด้อไปไปเด้อ
ไป
เบิดจุกคู่จุกคน
ไปเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเออพี่น้องเอ้ย
ไปสบายดีเด้อ
ได้
อืมเอา อยู่ดีมีแฮงดีใจน้ำเด้อน้องเด้อ สองคนเพิ่นโอ้ได้ทีใหม่แล้วบัดนี้ได้ทีเป็นของตัวเองแล้ว น้องไม้น้องทายพี่น้องเอ้ย ไป ไปก็จะจบคลิปอยู่นี่เลยเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน อ่าฝนตกยันไม้เปียกมีแต่บ่เตียงกันสิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยลงไป พูดแหละอ่าเบิ่งน้ำทีมงานลาวใต้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดน้องสาลีเนาะไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานให้ น้ำน้องเพิ่นให้มันแล้วมันทั่วแล้วจังสิกลับขึ้นมาเนาะ จังไดก็ขอมุกขอบใจทาง เอฟ ซี บัดสุขุทุกคนที่ติดตามตลอดมาและก็ให้กำลังใจโดยตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนขอตัวเดินทางกันเด้อพี่น้องเด้อเจอกันลาวใต้บัดนี้เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป บ๊ายบายบ๊ายบาย เออ